ฮัลโหล Lifestyle by somsa วันนี้จะมา จะกลับเข้าบ้านขอคลิปหนึ่งนะคะ อันมาวันนี้จะมา ดี ไอ วาย ชุดที่คอกว้าง แล้วก็ ดี ไอ วาย ชุดคลุม ทีนี้พอคลอดแล้วหุ่น firm แล้วอยากให้เป็นชุดแสกอะค่ะ อ่า ดี ไอ วาย ชุดคลุมให้เป็นชุดแสกนะคะ ในคลิปนี้มาค่ะ Lifestyle by somsa จะมาแชร์ไอเดียที่ช่างซ่าทำให้ลูกค้านะคะ ทั้งนั้นทั้งนี้ต้องดูหุ่นลูกค้านะคะ ว่าเขา soft ได้ขนาดไหนแล้วเราก็เอาเข้าถ้าไม่ใช่ผ้ายืดอย่ารัดรูปนะคะ สมมุติว่าเอวสามสิบให้เหลือไว้สามสิบสามนะคะ สามสิบสามถึงสามสิบสองนะคะ อันนี้บอกบอกอ่าระยะการเอาผ้าไว้ ถ้าสี่ถ้าหุ่นลูกค้ายี่สิบแปดให้เอาไว้สามสิบเอ็ดหรือสามสิบอะค่ะ เพราะว่าให้หลวมข้างละสองนิ้วไว้นะคะ ใส่ซบๆสบายๆ ที่เหลือก็ตัดออกอะค่ะ หรือตีเกล็ดอะไรเงี้ย แล้วแต่ในลักษณะของงานของผ้านะคะ แต่ลักษณะของงานของช่างซ่าก็คือตัดมั่งตีเกล็ดมั่งนะคะ มาค่ะ Lifestyle by somsa จะพามาทำ ดี ไอ วาย นะคะ มาค่ะ อ่า ลักษณะ อ่า ชุดคลุมให้เป็นชุดแสกนะคะ พอเสียดายอะค่ะ เพราะคลอดลูกเสร็จก็คือหุ่น firm อะค่ะ ก็อยากได้ชุดนี้มาใส่เล่นมั่ง มาค่ะ ดี ไอ วาย ให้ลูกค้ากันดีกว่า อันนี้จะมาตีเกล็ดนะคะ ลักษณะตีเกล็ดนะคะ บึ๊บ นี่ อันนี้ก็คือจะเป็น จะเป็นช่วงคอนะคะ ช่วงคอหลัง จะตีเกล็ดนะคะ ตีเกล็ดก็จะประมาณว่า เรา เราออกจาก อันนี้เอา เอาอยู่ตรงหน้า ตรงหน้าอกนะคะ หน้าอกหกนิ้วค่ะ โอ๊ย เอาห้านิ้วค่ะ หน้าอกห้านิ้ว หน้าอกห้านิ้วนะคะ ห้านิ้วแล้วก็เราจะเอาลงมาระดับไหนนะคะ ช่างแซ่เอาลงมาระดับ ระดับก้นนะคะ ก้นแล้วก็หน้าอก สองระยะให้เท่ากันนะคะ ข้างนั้นห้า ข้างนี้ก็ห้าค่ะ ข้างบนถึงหน้าอก ข้างล่างถึงก้นนะคะ เนี่ยค่ะ ขีดให้มาห้าเหมือนกันค่ะ อยู่ระดับเดียวกันนะคะ ก้นก็คือก้นด้วยกัน ช็อกก็ไม่ใช่สีนี่หรอกค่ะ นี่ อยู่ระดับเดียวกันนะคะ ก้นก็อยู่ระดับเดียวกัน มาถึงอันนี้มาถึงก้นนะคะ ให้อยู่ระดับเดียวกันค่ะ เนี่ยค่ะ หน้าอกกับก้นนะคะ มา เราจะเห็นเราจะหยิบไว้อยู่ที่ข้างละนิ้วครึ่งนะคะ ของของลูกค้าเจ้านี้ ที่เราโน้ตไว้นะคะ อันนี้ตรงหน้าอก อันนี้ตรงตรงสะโพกค่ะ มาค่ะ ช็อกก็เป็นสีขาวซะ แต่ชุดก็เป็นสีขาวขีดมองไม่เห็นค่ะ อันนี้ตรงหน้าอกนะคะ อันนี้อันนี้ต้นคอนะคะ อันนี้ต้นคอ ที่เราจับไว้กับลูกค้าอยู่ที่ ที่เราจับไว้ลูกค้าอยู่ที่นิ้วครึ่งค่ะ เราก็ใส่เลยนิ้วครึ่ง อย่าให้รัดนะคะ ถ้าไม่ใช่ผ้ายืด อันนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้ต้นคอ ลากลงมา อันนี้ตรงก้นนะคะ เขาเรียกว่าสะโพกอะ มาฝั่งนี้ที่เราติ๊กไว้ค่ะ ระยะเท่ากันนะคะ อันนี้หัว อันนี้ก้นค่ะ ดี ไอ วาย ชุด ชุด เอ่อ ให้เท่ากันค่ะ ปึ๊บ เนี่ยค่ะ เราจะเอาเข้าในลักษณะกวานลึกตรงนี้นะคะ ตรง ตรงบั้นเอวนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาซอฟตรงรักแร้ รักแร้อีกค่ะ คือเรารู้อยู่แล้วว่าเราเอาไว้อะมันต้องเอาเข้าอีกหน่อยนึง คือเฉลี่ยไอ้เกล็ดก็เกล็ดข้างก็ข้างอะค่ะ เพราะว่าเอาเข้าเยอะ เราต้องเลือกสองทางนะคะ เพราะว่าเราจะมาเว้าอย่างนี้หมด เวลาเราตัดผ้าให้พอดีอะลูกค้าไม่สามารถขยายได้เลย การที่เราตีเกล็ดเอาไว้ลูกค้าอ้วนแล้วเขาก็แกะมาใช้ได้ แต่ไอ้ที่ว่าเราเอาข้างเข้าเนี่ย คือเราจะต้องตัดผ้านะคะ ถ้าเยอะ แล้วตัดเนี่ยก็คือหมดไปเลยค่ะ ลูกค้าจะไม่สามารถเอามาลื้อมาแก้ไขได้อีกตอนที่อ้วนขึ้นนะคะ อันนี้คือข้อคิดนะคะ อันนี้จะเอาข้างนี้เข้าประมาณข้างละนิ้วค่ะ ไม่เยอะ เพราะว่าเราตีเกล็ดไปแล้ว มาถึงสะโพกนะคะ อย่าเอาลงไปเยอะ ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ดูหุ่นลูกค้าเป็นประกอบไปด้วยนะ ที่ที่ที่ช่างซ่าบอก ก็คือชุดชุดคลุมอ่ะมันก็ต้องใหญ่อยู่แล้วค่ะ แต่ทีนี้เราก็ตีเกล็ดด้วยแล้วเอาข้างเข้าด้วยค่ะ เฉลี่ยเนื้อผ้าไปอยู่ทุกมุมอะค่ะ อันถ้าสมมุติว่าเราไม่ตีเกล็ดเรามาเอาแต่ข้างเข้าก็หมายถึงเราต้องตัดผ้าออกเพราะว่ามันเอาเข้าเยอะ แล้วลูกค้าก็ไม่สามารถไปทำอะไรได้อีก ถ้าลูกค้าอ้วนขึ้นนะคะ อันนี้เราคิดแทนลูกค้านิดนึงนะคะ งาน ดี ไอ วาย ซึ่งลูกค้าประจำอะค่ะ จะแบบจะรู้นิสัยกันนะคะ อันนี้ก็คือจากจากรักแร้มาถึงสะโพกนะคะ อันนี้เราสามารถแวบออกได้ค่ะ ตรงที่เรากว้านนิ้วหนึ่งอะ ตรงข้างๆอะค่ะ อันนี้คือ ดี ไอ วาย ดี ไอ วาย ไอเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือ เนี่ยค่ะ อัน อันตีเกตเราก็ตีนะคะ เนี่ยค่ะ ตีเกตไว้สองข้างค่ะ เอาเข้านิ้วครึ่ง เอาเข้านิ้วครึ่ง แล้วก็เราก็มากว้านตรงนี้หน่อยนึงค่ะ ตรงรักแร้มาถึงสะโพกหน่อยนึงนะคะ แต่ถ้าเราไม่ตีเกตเรามาเอาตรงนี้กว้านลึกเข้าไปเราตัดผ้านะคะ ลูกค้าอ้วนเราไม่สามารถแก้ไขได้ อันนี้ก็นิ้วหนึ่งเท่ากันค่ะ ตรงนี้ดูมันจะเยอะ อ่า อ่า ตรงนี้ต้องตัดออกหน่อยนึงแล้วก็ไปโค้งนะคะ เหมือนกันค่ะทั้งสองข้าง เราเอาเข้าข้างละนิ้ว เนี่ยค่ะ คือจากชุดคลุมให้เป็นชุดแสกอะค่ะ เราโค้งเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ จากชุดคลุมให้เป็นชุดแสกนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ ก็จะได้ลักษณะเว้าเอว ซึ่งแต่ก่อนจะเป็นตรงมาเลยนะคะ ชุดคลุม เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นบล็อกเอวให้ลูกค้าใส่สบายๆค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย ก็เป็นแสกสะโพกเต็มเหมือนเดิมค่ะ ช่วงนี้เว้าสะโพกค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้แก้ไขคอกว้างด้วยนะคะ คอกว้างเราก็จับตรงนี้เข้า จะเอาเข้าเยอะเข้าน้อยเราก็เอาเข้า แล้วก็ทั้งสองมุมให้เท่ากันนะคะ ถ้านิ้วหนึ่งก็นิ้วหนึ่งเท่ากันค่ะ เนี่ยค่ะ ก็คือเอาคอเข้าพอตัดผ้าแล้วเราก็โค้งริมนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเอาเข้าเยอะให้เลือกตีเกล็ดครึ่งหนึ่งแล้วเอาข้างเข้าครึ่งหนึ่งนะคะ จะไม่อันนี้คือ ให้ใส่สบายนะคะ อย่าให้รัดรูปไปนะคะ อันนี้คือ ดี ไอ วาย ชุด ดี ไอ วาย ชุดคลุมให้เป็นชุดแสกคืนนะคะ เนี่ยแหละค่ะง่ายๆ ขั้นตอนการตีเกล็ดแล้วข้างเข้านะคะ สะโพกไม่ต้องค่ะ สะโพกปล่อย แต่ว่าช่วง ลูกค้าโฟกัสตรงไหนเราก็ทำตรงนั้นนะคะ หนึ่งคอกว้าง สอง อ่า อยากให้ที่มันพองๆอะกระชับ แต่สะโพกได้แล้วค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next clip นะคะ แล้วก็ เสื้อไหมพรมขาดนะคะ เย็บให้เขาหน่อย มาด้วยกันนะคะ เซตเดียวกัน มาด้วยกันเซตเดียวกัน อันนี้ถ้าเขาขาดตรงนี้ก็จริงนะคะ เนี่ย แต่เราต้องวิ่งมาหมดเลยนะคะ วิ่งมาหมดเลย วิ่งหมดเลยค่ะ วิ่งตั้งแต่ชายนี่เลย เสื้อไหมพรมเตรียมแล้วค่ะ หน้าหนาวใกล้จะมาแล้ว ลูกค้าเริ่มจะมา เย็บเสื้อกันหนาวแล้วค่ะ เย็บมาให้สุดเลยค่ะ ทั้งนี้ก็เย็บมาให้สุดเลยนะคะ เนี่ย แขนฉีก บึ๊บ นี่ เจ้าเดียวกันค่ะ เนี่ยค่ะ วิ่งมาให้สุดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ วิธีเย็บเสื้อไหมพรมนะคะ ถ้าเขาหลุดเส้นหนึ่งให้เย็บไปเลยค่ะ เพราะว่าเวลาดึงเส้นหนึ่งแล้วมันหลุดไปยาวเหมือนกันค่ะ เราถึงได้แก้ไขให้ถ้า ถ้าเขาหลุดก็ให้เย็บ เย็บยาวไปเลยค่ะ บึ๊บนี่เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะบึ๊บนี่เย็บไปหมดเลยนะคะ ทั้งสองข้างเหมือนกันหมดเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ไอเดียทริคเล็กๆน้อยๆก็อยากจะบอกให้แฟนคลับเห็นนะคะ เผื่อมีไอเดียไอเดียไปดัดแปลงในสิ่งที่ คุณคิดแต่ยัง ยังไม่เห็นการทำอะค่ะช่างทราบก็ ดี ไอ วาย ให้ให้ดูนะคะ จากชุด คลุมให้เป็นชุดแสกใส่เล่นได้อีก step หนึ่งนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next clip ค่ะ